สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ออกเดินทางพี่น้อง อู้ รถสไลด์เพิ่นมารับแล้วครับ ก็การเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดครั้งนี้ ข้อยยังบ่ฮู้เลยครับว่า <coughs> เฮาสิเจอกับอิหยังแหน่นะครับ แต่ว่าเราคิดว่าจะไปครับ ได้น้อยได้มากก็ซ่างมันครับพี่น้อง ดีกว่าอยู่บ้านเนาะ ปกติเฮาอยู่บ้านเฮาก็ล้างจอดอยู่แล้วนะครับ นี่เลย อู่ช่างป๊อกนะครับ 10 ล้อสไลด์ เอ๊ะ แกยกล้อหลังมาผมว่า จังบักสังแล้วนี่ จะตั้มไม่ได้มานะ จะตั้มเฮ็ดหยังวะ อยู่บ่วะ เดี๋ยวโทรหาเจ้าตั้มก่อน 10 ล้อสไลด์ เดี๋ยวจะเอารถเกี่ยวขึ้นไปหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เทรลเลอร์สาลีเฮาหนึ่งคันนะครับ <coughs> เดี๋ยวโทรหาเจ้าตั้มแป๊บหนึ่งครับ อ๋อ เอาถาดลงนะครับ บ่ต้องขึ้นให้ยากครับ ปูถาดลงแล้วก็ มันก็ซ้ำย่างขึ้นเลยตั๊ว แม่นบ่แบบใดนี่ ก็มีคนทักมาถามหลายนะครับว่า <coughs> งานเพิ่งออกบ่หรือจั่งใดนะครับ ก็งานเพิ่งก็ออกโดนแล้วครับ แต่ว่ามันก็พอเหลือให้เก็บนะครับ อันนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็อยากไปเล่นไปหยังกับเพิ่นนะครับ อาจจะมองว่าไปแล้วไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ซีเรียสนะครับ ไปได้เท่าไหร่ เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ ได้จักไร่ก็ส่ำนั้นแหละพี่น้อง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น บ่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าต่างไปเล่นไปหัวไปเบิ่งบ้านเพิ่นนะครับ ไปเกี่ยวข้าวบ้านเพิ่นเป็นจั่งใด ลองเบิ่งนะครับ น่าจะต้องขับขึ้นเองครับ เจ้าตั้มน่าจะเก็บข้าวตากข้าวหรือเปล่า ขับขึ้นเองก็ไม่ยากนะครับ เช้านี่ขึ้นซื่อๆ แต่ตอนขึ้นอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูแค่นั้นแหละ บ่มีปัญหา ผมก็จะไปสองคนครับ กับเจ้าตั้มนะครับ <coughs> เอารถขึ้นไปแล้วก็ขับรถนำก้นไปครับ โอ้ นี่ ถาดปูขนาดนี้ ต่ำกว่าสาลีเขาอีกบัดนี้ <laughs> ฮะ แกก่อนมาเป็นหยัง มาขึ้นยังหอดบานยังทุ่ม
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม เอาไปลงใส่ก่อนสุพรรณ
เอารถไป ไปโน่นไทย รถเกี่ยวไงแม่เขาตัดเครื่องไหม
<laughs> ตัดคือ
ไปสองคนก็บอกปอกคนละขั้นหรอก บอกปอกเอาช่วงล่างเอาช่วงบนหรอก บอกปอกเอาไปน้ำเปรี้ยวมันฟังน้ำเปรี้ยว
อ๋อ อ๋อเสร็จปักเอาไปบ้างน้ำเปรี้ยวแต่ว่าไงเอาไป
แมน นนไทย
โนนไทยโคราช
แมน
นึกว่าตะแลนไปสุพรรณแลนตีรถกลับมาอู้
ที่แรกว่าสิไปสุพรรณนั่นแหละ สิมาเอารถเกี่ยวใหญ่อยู่ไอ้ เนี่ยไง น้องกี้เฮานี่มาบ่ทันเลยให้หมู่เพิ่นเอาไปก่อน โอ้ดังก็น้องกี
เสียปักว่าสิขึ้นมือแรงเลยบ่ว่าซั่นอู้มามือแรงเราสิมาฮอดยามใดเอิ้น
คนเรา ใจหรอก
<laughs> วันนี้ก็มี10 ล้อสไลด์ท้ายว่างครับจากหนองบัวลำพูนะครับ ก็ผู้ใดสนใจก็ทักผมมาเลยเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ผมเพิ่นไปนะครับผู้ใดมีของฝากนะครับ10 ล้อสไลด์ท้ายว่างครับจากหนองบัวลำพูนะครับเขตอุดรยังผู้ใดมีรถอุดรขอนแก่นก็ทักมาได้ครับใครสิฝากยัง <coughs> ได้เพิ่นแกะนี่จะเข้าพี่น้อง นี่ครับ ไป <coughs> เอารถเกี่ยวขึ้นแล้วครับ รถกระไรเลยพี่น้อง หน้าบ้านเลย
เดี๋ยวอยู่ห่างกันรออยู่
ยู่ขึ้นมา <laughs> เรามึงเอา
หลายคน
โอ้
บ่ขึ้นหรอกมั้ง
บ่ขึ้นยังไงต้อง
พ่อท่าน
เอาวินดึงเอา เอ้ยนายแกตล็อกโซ่ทางนั้นนายแกต หมุนโซ่ทางนั้นให้นั่นนะ ฮะ
โพ้นพอดี
โพ้น
แล้วมาพอดีกับสิพอดีของเราตัวแล้ว
<laughs> แล้วขี่ไปจำนะเอาขึ้นไปจำ
ล็อกให้ตึงไว้เลยอย่ามันเล่นตัวได้
เลย ถ้าดินมันสิค่ายไหม โยขึ้นเนาะว่าสิโทรหาโอ้ยโอ้ยมันตาเก่าหรือยังอยู่วะ ผลมัน
บ่คันมันตุกๆคันมันตุกๆกับอัน แท็กซี่นั่นพอได้อยู่หมู่น้ำขึ้น
กดวิ่งให้เราดิ ไปกดวิ่งให้เราให้เราให้สัญญาณ บอกไปยัง
วิน ตัวเก่ามาไง
เดี๋ยวผมไปเบิ่งจะลิคนไหนผมนี่เด้อผมลงเลยเนาะ
ครับ
คนนะครับ
แกมาคนเดียวครับ ว่ารีโมทมันเสียว่าซั่น แกต้องไปไล่สลิงใหม่ ครับก็จะเอาขึ้นประมาณนี้ครับนะ ทับหัวเทรลเลอร์ไว้แล้วก็ดึงครับ ถึงแล้ว เลยถาดนิดนึงครับ แต่ว่าเพิ่นก็จะมัดจนหนาแน่นหมดแล้วนะครับ ให้เพิ่นมัดแล้วกันครับ เอา เอาดึงขึ้นครับเพิ่นสิดึงขึ้นแล้ว ก็มัดตรงสเตย์มัดโซ่ยังเรียบร้อยนะครับ แน่นหนาถาวรนะครับ ความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่ง เอา เจอทักรักโบกครับแต่ว่าข่อยบ่ได้ไปนำเด้พี่น้อง <laughs> ผมสินำก้นไปนะครับเดี๋ยวให้ป๋าเราไปก่อนนะครับ เราไม่รู้เลยครับว่าการเดินทางครั้งนี้ไปทำงานครั้งนี้เราจะเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ เราจะคุ้มค่าไหมนะครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับสิคุ้มบ่ นะครับ อันนี้เราบ่สามารถรู้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็คือเราอยากไปนะครับ ด้วยความที่เราอยากไปลองไป หาประสบการณ์ข้างนอกดูนะครับ ไปเล่นไปหยังไปครับ ได้เท่าใดก็เอานะครับ เพราะว่า เราอยู่บ้านเราก็จอดซื่อๆไหมนี่ไหม เราอยู่บ้านเราก็จอดซื่อๆนะครับ ไปพุ่นก็ บวกลบคูณหารอาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆผมก็บ่ซีเรียสนะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ เหลือนิดๆหน่อยๆผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ ตอนนี้กำลังดึงขึ้นแล้ว แต่ก็ อย่างไรก็ตามเนาะ ก็ การเดินทางครั้งนี้ก็ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยครับ ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย ไปก็ขอให้มันๆนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมจะพารถเกี่ยวออกไปทำงานข้างนอกนะครับ ก็ส่วนมาก ผมจะอยู่แต่ในบ้านนะครับ บ่เคยเอารถเกี่ยวออกไปเฮ็ดงานไกลบ้านจักเที่ยครับอยู่แต่ใกล้ๆบ้านเลาะๆแหละลากไปลากมานะครับ แล้วบางคนก็บอกว่าคือบ่เอารถเจ้าของลากไปโลดง่ายดีนะครับ ก็อู้ยางเทรลเลอร์ก็สิบ่ค่อยดีนะครับก็ไฟเลี้ยวไฟหยังเราก็บ่ได้ต่อนะครับเนาะผมคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ผมก็เลยว่าให้เพิ่นเอาไปทีเดียวเลยนะครับเราขับรถเปล่าไปผมว่าปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็ง่ายที่สุดด้วยนะครับ ดึงเข้ามาแล้ว ง่ายที่สุดปลอดภัยที่สุดนะฮะ ก็เรื่องยอดไร่ก็บ่มีผู้ใดอยากได้น้อยดอกครับแต่ว่าเราก็ทำใจไว้แล้วว่าเราไปช่วงงานเก็บนะครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นจัดไปพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆพี่น้องไปเล่นไปหัวไปเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะตามไปกับเจ้าตั้มวันนี้ช่วงบ่ายๆผมก็จะออกเดินทางตามไป เออ หลาย มันหมานเด้อเฮา <laughs> ได้หน่อยได้หลายเฮาก็บอกให้หมานไว้ก่อนละครับ เรียบร้อย ปู่ย่าตายายก็นำคุ้มครองลูกหลานครับ คุ้มครองลูกหลานให้เดินทางตลอดปลอดภัย ไปหน้ามาหลังก็อย่าให้ขัดให้ข้องนะครับ ดีบ่ดีก็อยู่ที่ปากเฮาแหละครับต่อไปนี้นะครับเนาะ ก็ ฝากให้ ป้าเรา ดูแลให้นำนะครับฝากให้เราดูแลนำ <laughs> ไปฮอดก็เดี๋ยวสิให้ ทีมงานเสี่ยโบ๊ทเอารถลงไว้ให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้เสี่ยโบ๊ทเอารถลงไว้ให้แล้วก็เฮาก็จะตามไปในฮอดมืดๆนะครับในฮอดมืดๆนะครับ บ่ฮู้ว่าเราสิแล่นเส้นไหนครับน่าจะไปนี่แหละ ขอนแก่นขึ้นไปนี่แหละบ่ถ้าบ่ไปทางเส้นโนนสังก็แล้วแต่เราสิมักนะครับแล้วแต่เราสิสะดวกนะครับ ไม่รู้เลยว่าแกจะไปเส้นไหนผมจะไปลงอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเจอทักรักโบกนะครับใครอยู่ใกล้ก็แวะทักทายกันได้ครับผม งานก็เหลือบ่หลายแต่ก็ ลองดูครับ เยอะเหลือน้อยก็ เหลือน้อยได้หลายก็ธรรมดานะครับเนาะ เราต้องเข้าใจว่าช่วงงานเก็บนะครับ ไปเรียบร้อยครับพร้อมออกเดินทางได้ อ่ะก็ ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพนะครับ จบมันๆครับผม ไปครับเจอกันหนองบัวลำภูพี่น้อง